อ่ะ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ หลังจากเมื่อช่วงเช้าเนี่ย EP ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ไปเวลเก็บของนะครับ จนตอนนี้เวล 97 นะครับ ไม่เติมสักบาทนะ ผมยังไม่เติมสักบาทนะครับ วิดีโอที่แล้วเนี่ย ผมก็พาแจกโค้ดนะ ผมก็รับก่อน โอเค คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะทำให้พลังเนี่ยพุ่งไปอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 300,000 นะครับ อันนี้คือเปิดเซิร์ฟวันแรกนะ เปิดประมาณบ่าย 2ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะ ช่วงบ่ายผมไม่ได้เล่นนะ ผมนอน ผมเพลียนะครับ ก็มาเล่นอีกช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ อ่ะ ไปทำอะไรดี อ่ะ ว่างๆเราไว้นี่ครับ สังเกตว่าผมเนี่ยจะซื้อแค่นกแดงนะครับ เพราะผมขี้เกียจซื้อไอ้นก600นะครับ เปลืองตังค์ เพราะว่าผมมาเล่นไม่กี่วันนะครับ อ่ะ ตอนนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ จากของ3ตอนนี้ผมใส่ขั้น4 ขั้น 4 ขั้น 4 ขั้น 4 ทั้งตัวนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อ่ะ บวกอีก 6,000 นะ ผมจะบวกพลังให้คุณนะ ลิขิตเนี่ย ผมไปขึ้นหอมาแล้ว ผมไปขึ้นหอมาแล้ว หอชั้น 14 นะ แล้วก็ยังไม่ได้สุ่มเลยนะ มาสุ่มให้เพื่อนๆ อ่ะ ผมส่งดอกไม้ให้ตัวรองผมก่อนนะครับ ตัวรองผม ตัวหลักผมอะชื่อเจ้าอาวาสนะครับ ตัวรองผมสีกาพาเที่ยวนะ ส่งดอกไม้ 27 ดอก ถามว่าส่งดอกไม้เป็นดอกอย่างนี้ หรือส่งเป็นช่อ 9 ดอก ความหมายเดียวกันครับ คือมันไม่มีแบบโบนัสในการส่งช่อดอกไม้ หรือช่อดอกไม้ที่เล็กกว่าใหญ่กว่ามันก็คิดเท่ากันหมดนะครับ ค่าสนิทตอนนี้ 557 นะ แพทใหม่อ่ะ แพทใหม่มันอะตอนนี้นะครับนะ 8 สิงหายกฮีโร่ 2 ปี 2023 เนี่ย ภายในวันแรกสามารถแต่งงานได้แล้วนะ จากการซื้อช่อดอกไม้ จากการกดสุ่มกล่องต่างๆเนี่ยครับ มันเพียงพอที่จะแต่งงานนะครับ อ่ะ งั้นผมจะพาไปแต่งงานกันให้เห็นเลยแล้วกันนะครับ ผมจะพาไปแต่งงานให้เห็นเลย อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้ตายนะ ผมจะบอกว่าจาก 97 อ่ะ ผมจะทำไงให้ผมเวล 100 นะครับ ทั้งที่มันไม่รู้จะไปเวลไหนแล้วนะครับ ดันอันเนี้ยผมก็เต็มแล้ว ซื้อไม่ได้นะ เหนินหลินผมจะรอเวล 100 นะครับ เพื่อที่จะไปเวลโหมดทั่วไปนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็นโหมดง่าย ของรางวัลน่ะ มันจะ drop ความยากอ่ะ ยิ่งยากมันจะยิ่ง drop เยอะนะครับ เดี๋ยวผมพามาครับทำยังไงครับ อย่างแรกเลยคือผมกดประลองครับ กดประลองเนี่ยคุณทำไงก็ได้ครับให้ประลองคุณอะ คุณเห็นป่ะ EXP 287555 เนี่ยคุณดูนะ 28755 นะผมเวล 97 เดี๋ยวมาดูว่าผมขึ้น 98 อ่ะมันจะยังเป็น 287555 อีกไหม ดูกันครับ คุณพยายามกดเปลี่ยนและกดตีคนบนสุดนะลำดับอ่ะ มันจะเลื่อนไปเรื่อยเห็นปะ คุณต้องไปลำดับเลขตัวเดียวให้ได้นะครับนี่คือ เป้าหมายของคุณนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ตีไปครับ แต่ในระหว่างเนี้ย คุณ ไม่อยากเสียของคุณก็เข้ามาชั้นหนึ่งครับ คุณมารอเวล160ใช่ไหมครับ แล้วคุณกดประลองไป พยายามประลองคนที่พลังน้อยกว่าคุณไปเรื่อยๆนะครับ ใช่ ตีไปครับ พาตีไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเวลผมอัพนะ จะเป็น287555ไหมคือผมกำลังจะบอกว่ายิ่งคุณเวลเยอะคุณค่อยกดประลอง หรือว่าในวันนั้นน่ะ คุณทำเวลได้สูงสุดเท่าไหร่แล้วคุณค่อยประลองนะครับ เพื่อที่จะให้ EXP ต่อครั้งอ่ะ คุ้มที่สุดนะครับ โอเค ไปครับ พยายามนะตีตัวที่พลัง น้อยกว่าคุณนะครับ เพื่อที่เราจะได้ ติดในลำดับนั้นนะแล้วก็มีโอกาสที่จะไปลำดับเนี่ยเห็นไหมจากพันกว่าเนี่ยผมมา546ละ 170,000เนี่ยขึ้นมาละ500อันดับละ กดไปครับ พยายามประลอง ให้ติดอันดับก่อน4 ทุ่มนะเพื่อที่จะเอาหินเซตนะครับ ที่ทำมาเนี่ยผมยังไม่ได้คุยเรื่อง การอัพเซตเกียรติหรือเซตไร้ศัตรูแบบจริงจังเลยนะผมแค่หาวิธี การหา หินอัพใช่ไหมครับใน EP ก่อนหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้ อาจจะมีการพูดคุยกันนะ บางช่วงบางตอนนะครับ แต่ผมที่จะแนะนำคุณก็คือว่าวันแรกเนี่ยผมไม่เติมนะอันนี้ผมแนะนำในแบบฉบับของสายฟรีแบบ 100% นะ ผมจะทำยังไงบ้างให้พลังผมอะสูง นะครับ ตอนนี้ top เซิร์ฟเนี่ยพลังอยู่ประมาณ 400,000 นะครับ แต่ผมจะกดพลังขึ้นไปประมาณ 300,000 ให้คุณดู นะครับว่าผมทำยังไง เนี่ยจะพาเที่ยวครับ แล้วก็พาเล่นเลย นะครับ ว่าผม ทำยังไงบ้างสำหรับสายฟรีและไม่ได้หวังของชมนะ คือสายฟรีคุณไม่ต้องหวังอยู่แล้วล่ะครับ ของชมอ่ะผมบอกตรงๆนะ ผมก็จะเล่นทำยังไงก็ได้ให้ เขาเรียกว่า ให้พลังผมเยอะที่สุดอ่ะ ผมจะต้องทำยังไงอ่ะ ให้พลังผมเยอะที่สุดอ่ะคุณมาดูผม ตรงเนี้ยกดซื้อได้ 450 ตำลึงผูก กดซื้อไป อย่างพลังน้อยกว่าผมนะ ผมก็กดตีเลย เมื่อกี้นี้ผมเวลเท่าไหร่วะ 96 หรือ 97 ไม่แน่ใจนะ อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ตายออกมาดูหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ผม 99 แล้ว เห็นปะ แล้วคุณดูประลองดิ 30209 เห็นปะ EXP มากขึ้นปะ ผมบอกจริงไหม อ่ะ คนที่ไม่ได้สังเกตก็จะไม่รู้นะ อ่ะแต่ผมสังเกตนะผมก็เลยรู้ อ่ะขึ้นต่อไปครับ มันเป็น 180,000 แล้วใช่ปะ อ่ะผมพลังน้อยกว่า ผมทำไง ที่ผมหายไปอ่ะ ผมไปฟาร์มมานะครับ กว่าจะได้มาแต่ละชิ้นเนี่ย ผมบอกเลย ต้องรอจังหวะคนไม่ค่อยมีนะ อ่ะผมกดเลย บวกไป ใส่ไป ผมก็ตีบอสโลกชั้นหนึ่งเนี่ยแหละครับ บอสโลกชั้นหนึ่งอ่ะ คือมันเป็นสันติ เนี่ย เดี๋ยวผมรอเวล100ก่อน คือของเวล5เนี่ย มันใส่ได้ตอนเวล90อ่ะคุณดูนะ อ่ะคุณดูอะไรนะ ที่ผมบอกคุณน่ะ ที่ไม่มีตัวอย่างอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ผมไม่ได้มีเวลาเล่นเนาะ วันนี้มันเป็นวันหยุดผมมีเวลาเล่น อ่ะผมจะบอกอย่างนี้ คุณดูนะ นี่ ผมไม่สามารถตีบวกอุปกรณ์ได้แล้วนะ ตอนนี้เวล99ผมมี พอดีว่าผมมีสนับ เห็นปะ ขั้น5 ผมกดใส่ อ่ะ คุณดูนะ พลังผมหายไป81หน่วย เห็นปะ เนี่ย ถ้าผมใส่ขั้น5เนี่ย พลังผมจะหายไป 81อ่ะ ลองดูนะ เอาใหม่ ปึ๊บ แต่ทำไมผมต้องถอด ขั้น4 แล้วกดใส่ขั้น5 เพื่ออะไร เพื่อนี่ไง เห็นปะ ตอนแรกอะสนับผมอะ มันไม่สามารถตีบวกได้ แต่การที่เราอะ เอาของขั้นเหนือกว่าเราขั้นหนึ่งอะถอดสลับใส่ ระบบมันจะจดจำว่า ID ของเราเนี่ย เจ้าอาวาส ID เนี้ย ใส่ไหล่สูงสุดที่ขั้น5แล้ว การตีบวกอ่ะ มันก็จะไปสูงสุดที่ขั้น5เนี่ยคือทริค ผมได้พลังเพิ่มอีก 3,400 เห็นปะ ถึงต้องถอดสลับไงที่ผมบอกตอนแรกอ่ะคุณไม่เห็นภาพถูกปะ ตอนนี้คุณเห็นภาพแล้ว ผมพลัง190,000แล้ว ผมยังไม่เติมสักบาทนะ ไม่เติมสักบาทรู้ได้ไงว่าผมไม่ได้โกหก รู้ได้ไงครับ นี่ไง ผมยังไม่ได้เลยเนี่ย ผมไม่ได้เลยเนี่ยขั้น4ขั้นเซอร์เนี่ยยังไม่เติมเลยเนี่ยดูดิ วันที่2ได้กรอบวันที่3ได้ผ้าคลุมนะ ผมจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวเลย อ่ะ ที่ผมบอกคุณพลังผมน่าจะไปอยู่ประมาณ300,000นะ อ่ะผมทำไงต่อ ผมก็ขึ้นไปต่อดิ อ่ะผม190,000แล้วผมก็ตีไปดิ180,000และในฉากสังเวียนเนี่ยตรงเนี้ย คือมันเป็นออโต้นะมันไม่ใช่ใช้ความสามารถนะ ในการยึกยักอะไรเงี้ย มันก็ตีไปตามพลังอ่ะ ไม่มีแพ้ทางไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับพลังเลขมากกว่ายังไงก็ชนะ 1,000,000% คลิปวิดีโอเนี้ย ใครที่กอนะ กอมาถึงตรงเนี้ย อาจจะข้ามบางตอนนะผมก็ยังเน้นอยู่นะว่าผมเล่น ไม่ได้สนใจเลเวล ไม่ได้สนใจไอเทมไม่ได้สนใจอะไรผมสนใจแค่พลังผมเยอะที่สุด อ่ะลิขิตมาเปิดด้วยกันเลย อ่ะผมโชคดีนะ ได้ ATK ส้มอันนี้ถือว่า ดวงมาอย่างแรงนะครับเวลาคุณเล่นสายฟรีอ่ะ ดวงคุณจะมา อ่ะ ผมแนะนำนะให้อัพเท่ากันให้หมดอ่ะ เพราะเลเวลรวมอ่ะมันจะมาก ถ้าคุณเน้นอย่างใดอย่างหนึ่งไปอ่ะ ผมไม่แนะนำนะ ผมก็ยังแนะนำว่า เกมเนี้ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ไอ้พวกเนี้ยอัพเป็น balance ไป นะผมแนะนำให้อัพเป็น balance นะผม201,000แล้วอ่ะผมตีอันดับ13แค่เนี้ย ถ้าผมติด1ใน10นะ ผมคิดว่าผมติดด้วยวะ1ใน10อ่ะ เนี่ยถ้าผมติด1ใน10ผมจะได้อะไร1ใน10อ่ะผมจะได้ 6,000 6,000 ผมต้องทำอะไรบ้าง 6,000 อ่ะ ผมจะซื้อหินเกียรติ12ชิ้น 1,900 ที่เหลือก็แล้วแต่ครับ ผมจะซื้อประมาณนี้ นะครับ 201,000 แล้ว อีกครั้งหนึ่ง เล่นๆไปเลยแล้วกันครับ อันดับ10 190,000 300,000อ่ะเดี๋ยวรอผมเหลืออีกทีนึง เหลือกดได้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวรอผมพลัง 300,000 ให้คุณดูเลย ผมทำไงต่อ อ่ะผมออก ผมขึ้นหอเชื่อมฟ้า ผมเวล100แล้ว ผมไปนี่เลยสำนักเข้าไปเลย ผมมีเงินอยู่ 1,400 จากการที่ผมเติมโค้ด ผมไม่รอเลยเสียเวลา ผมกดซื้อหมดเลย300 กว่าตำลึง และผมไม่คิดไม่ซีเรียส ผมอัพสมดุล เลเวลรวมตรงนี้มันจะเยอะ ผมบอกเลยนี่ตั้ง5 5 5 4 4 4 4 4 เลเวลรวมยังไงก็อัพเยอะกว่าเดียวนะ ผมไม่ซีเรียสนะตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจะบอกอย่างหนึ่งก็คือว่าวิทยาอายุตรงเนี้ยสำนักเนี่ย เมื่ออัพอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วอ่ะ คุณไม่มีโอกาสรีมันอีกแล้วนะ ชาติเนี้ย ถ้ามันไม่มีการอัพ patch ใหม่ คุณอัพยังไงไว้10 ปีหน้าถ้าเกมไม่พังอ่ะ มันก็ถ้ามันไม่อัปเดตอ่ะ คุณก็ไม่สามารถรีได้ มันไม่มีอุปกรณ์ที่จะรีค่าการอัพของตัวเนี้ย หรือถ้ามีก็บอกผมหน่อยนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยเห็นนะ อ่ะ ผมเดิน quest พลังผม 220,000 แล้ว อย่างที่คุยกัน อ่ะ เห็นปะ พอคุณรับรางวัลเวล 100ใช่ปะ คุณจะได้ยันขั้น 5 มา ถูกปะ อ่ะ มีคนโดนตีนะ จาก แรนเจอร์นะ แรนเจอร์ตอนนี้เป็นสำนักอันดับ1ที่คนเยอะที่สุด ผมอันดับ2 นครสวรรค์อันดับ3 ตอนนี้มันเริ่มหวดกันแล้ว ที่บอสโลกชั้น2เนี่ย ซึ่งวันนี้หวดกันทั้งวันเลย เดี๋ยวผมจะไปหวดกับเขามั่งนะ เดี๋ยวผมรอก่อน ผมรอพลังก่อนนะ ก็คือเกมเนี้ยมันก็คือใครพลังน้อยก็โดนนะ เนี่ยโดนอีกแล้ว กิวผมโดนอีกแล้ว โดนตื้บอีกแล้วนะครับ แต่ว่าฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ผมมาแนะนำเพื่อนๆต่อ ผมก็อัพไป อ่ะ อัพไป ได้อะไรก็อัพไป สังเกตว่าห่อจัมโบ้ผมยังไม่ได้ใช้นะ ยังเหลือแน่นๆอยู่เลย ผมจะมาสอนว่าจะทำยังไงนะครับ บวกให้มันคุ้มค่าที่สุด อ่ะ ตอนนี้อัพ อ่ะ ปีกเนี่ย ผมซ่อนปีกนะ ศาสตราเนี่ยผมก็ซ่อนไป ผมซ่อนให้หมดอ่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรเลยมันเท่กว่า เดินเฟี้ยวๆอ่ะ ไม่มีอะไรโผล่มาเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเท่ดีนะครับ ถึงไหนละ ตอนเนี้ย อ่ะ ผมขาดอะไรมั่ง ตอนเนี้ยหมวก2ดาว เกง2ดาว ตอนเนี้ยสนับกับดาบ ผมจะตีดาบก่อนนะ ผมเอาขั้น4มาตีอาวุธก่อน อาวุธเนี่ยผมแนะนำ3อย่างเดียวครับ ไม่ต้องใส่5 เชื่อผม คือไม่ว่าจะขั้นอะไรก็แล้วแต่ให้คุณตีแค่3ชิ้นพอ เพราะถ้าคุณตีแตกอ่ะมันจะบวกอัตราสำเร็จอีก 15% เมื่อกี้ลืมให้ดูนะครับ 203,000 ละพลัง ตอนนี้มีไหล เอาไหลเข้าเลย ผมพร้อมแลกนะ ถูกเนี่ยผมชอบเรียกว่าไหลนะ จริงๆมันคือถุงมือ แตกแล้วครับ ดวงไม่ค่อยมีนะ ดวงไม่ค่อยมี มีอะไรให้ผมบ้างไหม ไม่มีเลยนะ ขั้น2 เอาหมวกผมแลกหมวกนะ อย่างที่บอกอะ เจอหมวกขั้น5ผมแลกนะครับ เนี่ยกางเกงเนี่ยผมก็จะแลกอีก กางเกง อ่ะ ต่อ เนี่ยมันแนะนำให้ใส่เสื้อกับกางเกงขั้น5เพื่อที่จะรับ ผมใส่ก่อน อย่างที่บอกนะ ผมใส่กางเกง ตอนเนี้ยกางเกงอ่ะ ย้ำอีกทีนะ กางเกงเนี่ยบวกเพิ่มไม่ได้เห็นปะ อ่ะคุณดู ผมใส่กางเกง เวลาใส่กางเกงขั้น5ตอนเริ่มเกมเนี่ย คุณจะได้รับตัวนี้ แนะนำติดตั้งกางเกงขั้น5ขึ้นไป คุณก็รับไป อ่ะ เห็นปะ กางเกงตีบวกเพิ่มได้อีก ผมก็ตีไป ของที่ผ่านขั้น5จะบวก50 ของที่อยู่ขั้น4จะเป็น30แต้ม อ่ะ กางเกงอ่ะ สลับใส่เพื่อที่จะตีบวกเพิ่ม เห็นปะ บวก50นะ ผมใส่กางเกงแดง พลังผมได้มาอีก 1,800 แล้วก็ได้บวก50 เห็นปะ อ่ะ เนี่ยคือทริคเล็กๆน้อยๆ อ่ะ หมวกก็เหมือนกันนะ สลับใส่5 แล้วก็ใส่4 2ดาวที่พลังเยอะกว่า เพื่อที่จะอัพหมวกเพิ่มอีก อ่ะ ผมได้มี 3,400 ตอนนี้พลัง204,000แล้ว สายฟรีนะ วันแรก เข้าหอเชื่อมฟ้าต่อครับ ถ้าผมเงียบๆเนี่ย คือผมจิ้มอีกตัวหนึ่งอยู่นะครับ ผมจิ้มอีกตัวหนึ่งอยู่ ผมเล่น2ตัวอย่างที่บอกนะครับ ตัวรองผมเนี่ยก็เวลประมาณเนี่ย100นิดๆนะครับ ตัวรองผม106พลัง301,000นะ แต่ตัวหลักอะ ผมพลัง240,000ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปแต่งงานก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปแต่งงานนะ เมื่อกี้นี้พูดค้างไว้ นะครับ ตอนคุณเวล100คุณจะได้ยันขั้น5มา คุณก็สลับใส่เช่นเดียวกัน เนี่ยเห็นปะบวก30ใช่ปะ คุณสลับใส่คุณก็มาบวกเพิ่ม คุณได้อีก3,700ผมจะ250,000แล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปแต่งงาน ผมเอาตัวนี้ซื้อก็ได้ เพื่อนๆจะได้เห็นเนาะ อ่ะเพราะว่าผมอัดหน้าจอตัวหลักนะครับ อ๋อคุณก็กดน่าจะมีร้านค้าอยู่ ร้านแต่งงานเนี่ย คุณก็ซื้อมาเนี่ยแหวน199ซื้อมาโป๊ะ คุณกดเข้าไปใหม่ เชื่อมใจ คู่สร้างคู่สม อ่ะสีกาพาเที่ยว กด เลือกรักแรกพบ นะครับ คุณก็จะได้สายยารักแรกพบมา อ่ะ อีกตัวหนึ่งกดยอมรับเรียบร้อยแต่งงานแล้วครับ เนี่ย อันเนี้ยคือตัวหลัก นี่อีเนี่ยคือตัวรอง อ่ะ คุณก็กดรับไป คุณได้อีก 3,300 3,300 คุณได้มาอีก 6,000 เกือบ 7,000 พลัง อ่ะ คุณ 250,000 แล้ว พลังคุณอ่ะ ค่อยๆเล่นครับ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ อ่ะ เมื่อกี้ได้ลิขิตมา เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ คุณก็ใส่ไป บวกไป 25 นะ เด็กน้อยปะ พอคุณแต่งงานเริ่มตั้งครรภ์ได้ คุณก็เริ่มตั้งครรภ์ไป ไม่ต้องไปกดเร่งนะ กดรูปกดอะไรเนี่ย ก็ไปเลยครับ ชั้นแรก ผมจะกด refresh boss นะ ไงวะ ผมตีกับตัวรองก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีใครห้าวมาหวดเราไหมนะ บางคนน่ะ มันจะติ๊กตรงนี้ไว้ ติดตามเนี่ย เวลาบอสอ่ะ 3 นาทีหรือกี่นาทีเนี่ย มันจะแจ้งเตือนที่หน้าจอคุณ เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมกด refresh อ่ะ ถ้าคนที่ตั้งค่าไว้อ่ะ มันก็จะแจ้งไปในโทรศัพท์เขา เขากดมาหาบอส ถ้าคนละกิลมันก็มาหวดผม อ่ะลองดู ว่าจะมีไหม เห็นปะ เมื่อกี้เนี่ยขึ้น 115 เกิดแล้ว อ่ะ ลองดูครับ ว่ามันจะมากระทืบผมไหม บอสโลกอะครับ ให้ตี้นะครับ ทุกชั้นบอสโลกตี้แล้วของได้เท่ากันหมด ไม่มีการแย่งกันนะครับ ตีไปครับ ผม 250,000 นะ แนะนำอย่างนี้ครับว่า ในกิจของชมพูอ่ะ กิจวันที่ต้องดันกิจพูดอ่ะ เนี่ย ต้องดันกิจพูดเนี่ย ให้มันขั้นเยอะๆอ่ะ ถูกปะ ก็คือให้คุณเน้นอัพแต่ในนี้นะ แต่ถ้าคุณอยากเน้นพลังอ่ะ ให้คุณมาเข้ามาที่แปลงร่าง คุณจะได้หมา หมาคุณได้มาจากไหน หมาคุณน่ะ จะได้มาจากพาหนะสัตว์เทพ เนี่ย ตรงเนี้ย คุณไปตีหมาแล้วคุณก็เก็บหมามาแล้วคุณก็แปลงร่างหมา มันก็จะเข้ามา มีคนมาป้วนเปี้ยนนะ กิวเราเนาะ ก็เชิญเขานะครับ ให้ได้ของด้วยกันนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะ ว่าเขาไม่ช่วยมาตีมาตีที่หลังนะ คือเราเล่นให้เราเล่นมีน้ำใจไปก่อนนะครับ ให้เราเล่นมีน้ำใจไว้ก่อน เพราะยังไงคนในเซิร์ฟเนี่ย เขาก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว ครับ อ่ะ พูดต่อ พอคุณกดแปลงร่างเห็นปะ ตรงเนี้ยมันก็อัพขั้นได้อะ ยิ่งคุณอัพไปเยอะๆอะ เห็นปะ ขั้นเยอะๆอะ กว่าจะอัพขึ้น1ขั้นอ่ะ มันใช้เป็นร้อยอันใช่ปะพูดอ่ะ แต่ว่าการที่พลังมันจะบวกเพิ่มอ่ะ คือดาวมันต้องเพิ่มก่อน คือดาวมันต้องเพิ่มก่อน ดาวมันเพิ่มปุ๊บมันก็อัพ ผมกำลังจะสอนทริคอย่างนี้ครับว่า ในแต่ละขั้นเห็นปะ ขั้น1บวกอะไร ขั้น3บวกอะไร 3 1ดาวบวกอะไร คุณไปขั้น5มันไกลไป คุณพยายามเอาแค่3 1ดาวพอ อ่ะ ผมลองซื้อมา100เม็ดนะ ผมลองซื้อ100เม็ดนะ ซื้อ100เม็ด อัพ 14,000 ยังนะ อันนี้160 16อัน 246 อ่ะ ซื้ออีก60ลูกพอ 60ลูก ขึ้นขั้น3มันจะบวกโจมตีอีก 10% ใช่ปะ บวกมาอีกเห็นไหม 270,000แล้ว เมื่อกี้ซื้อ160ลูกใช่ปะ อ่ะคุณก็ซื้อมาอีก160ลูก อันนี้ดันพลังนะเน้นพลังนะคุณเข้ามาคุณอย่ากดตรงนี้นะ เพราะคุณกดตรงนี้เห็นปะขั้นหนึ่งมันใช้ตั้ง20ลูกเห็นปะ ให้คุณเข้ามาที่แปลงร่าง แล้วมากดอัพตัวนี้เห็นปะขั้นหนึ่ง60ลูกขั้นหนึ่งมันได้ 2,000 3,000 ถ้าบวก660มันจะได้เท่าไหร่ตุกบวกอีก 13,000 ขั้น8บวกมาอีก 13,000 ผม 280,000 ละพลัง เมื่อกี้นี้ผมได้อะไรมั่งผมได้เสื้อกดใส่เสื้อ แล้วมากดรับตรงนี้เห็นปะ ใส่เสื้อขั้นส้ม5ขึ้นไป1ดาวคุณรับ ถ้าผมตี เสื้อสีแดงนะได้อีก2ตัวเนี่ย ผมจะได้เพิ่ม EXP 20% เห็นปะ พยายามทำตรงนี้ให้ได้นะคนที่เน้นเวลอ่ะ พยายามครับ จำกัดเวลานะ มีโอกาสได้ถาวรนะครับ มีโอกาสได้ถาวรนะ ผมรีอีกอ่ะจะได้ครบ3ตัวเห็นปะพอเรารีเสร็จมันจะแจ้งเห็นปะ แป๊บหนึ่งนะผมเล่นตัวรองแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆผมเล่นตัวรองแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูพลังตัวรองผมพลังเท่าไหร่ ตัวรองอ่ะพลังผม 330,000 ละ4เต็มทุกอย่าง เห็นปะ50 50 50 50 50ผมก็ใช้ทริคเดียวกันนะครับกับที่แชร์เพื่อนๆเห็นปะ ตัวรองผมตั้ง 330,000 แล้ว อ่ะ ตัวนี้ผม 280,000 แล้ว อ่ะผมเหลืออีกอ่ะผมทำไงผมก็ซื้อมาอีกอ่ะ100ถ้าคุณซื้อมาทีละ500อ่ะคุณไม่สามารถแบ่ง เขาเรียกว่าอะไร ใส่ขนาดแล้ว คุณไม่สามารถแบ่ง เนี่ยแบ่งกดอัพได้คุณต้องซื้อทีละน้อยๆ หมวกไปแล้ว ไหล่เสื้อ ดาบอาวุธไม่มี ไม่เป็นไร คุณก็อัพไป ได้มี 9,100 คุณซื้ออีก100อ่ะ พยายามอัพเฉลี่ยไปนะเพราะว่า ยิ่งขั้นเยอะมันยิ่งใช้เหรียญเยอะ ให้พูดเยอะ พอมันใช้พูดเยอะใช่ไหม กว่ามันจะอัพดาวอ่ะ แล้ว พอมันอัพขั้นสำเร็จใช่ปะ มันจะบวกพลัง แต่ถ้าอัพไม่สำเร็จมันก็ไม่บวก ให้คุณเฉลี่ยอัพไปเงี้ยเนี่ยคุณได้มี 6,000 6,900เนี่ยผม 301,000แล้ว ครบแล้ว อย่าเลิกนะน่า อ่ะวิดีโอนี้เท่านี้ก่อนนะครับที่30นาที เดี๋ยววิดีโอถัดไป ผมจะมาบวกพลังให้ดูเยอะๆนะครับว่า ผมจะทำยังไงต่อครับผม